โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็ ถึงจังหวัดเชียงใหม่ เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็ รอ ให้รถมารับ รถที่เรานัดไว้เดี๋ยวเราจะไปคืนนี้เราจะไปนอนที่แม่แตงกับบ้าน เมืองก๋าย นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าอากาศจะ ดีแค่ไหนหนาวแค่ไหนนะครับ กับเชียงใหม่
ของกำนันบ้านกำนัน ไปดอยก็งงเออแล้วทำไมต้องจอดอย่างนี้
สวัสดีกันหน่อยครับเช้านี้ อ่า เราอยู่ไหนกันครับเราอยู่ไหนกัน เราอยู่บ้านม่อนเมี่ยง
บ้านม่อนเมี่ยงครับม่อนเมี่ยง
ตรงนี้
ยอดเลยครับ
อำเภอแม่แตง อ่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กับบรรยากาศเช้านี้สิบสี่องศา กับหมอก จางๆนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น อ่านะครับนน เจ้าของรีสอร์ทครับคุณลุงลิขิต นะครับ โบบ้านเราไม่ต้องห่วงครับมาที่นี่
บ้านเรารัตภูมิครับ
มีคนรัตภูมิบ้านเราครับ นะครับ
เจ้าของรีสอร์ท
เจ้าของรีสอร์ทครับ
นี่เรามาประเดิม
มาติดต่อได้เลยปีหน้า
ประเดิมรีสอร์ทเขาเลยครับอ่าเขา เขาไม่เปิดเราก็ให้เปิดครับ <laughs> ห้องพักต่างๆก็ไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู รถฟอร์มูล่ามงที่นี่มีฟอร์มูล่ามงเหมือนกันนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน เดินขึ้นไป เล่นฟอร์มูล่ามงกันครับ เดี๋ยวเราปล่อยรถจากโน่น บนเนินข้างบนนั่นแหละ นะครับ นี่ ฮะ ฮะ อันนี้ ไม่ได้แกล้งหอบนะครับ หอบจริงๆนะ
จริงครับจริง
เราเตรียมที่จะเล่นอันนี้กันครับ ฟอร์มูล่ามง นะไม่ไหวไม่ไหวแล้ว อ่าเดี๋ยวให้ดูระยะทางเดี๋ยวเราจะลงไป นู่น นะครับอย่างนู้นเลย
ได้เลย
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งสองคนเลยเหรอนี่
สองคนเลย
เราไม่นั่งกันได้
ได้
ได้ได้ไอ้ตู่ท่านอยู่ ดีนะข้างหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่ก็ ฟอร์มูล่ามงครับ เป็นไงบ้างครับลุงใจครับ
มากเลยแต่ไม่มาไม่รู้นะครับ
เจ็บตูดเลยครับถึงกับเจ็บตูดเลยครับบันสัน
รุ่นใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จเสร็จร้อน
ๆเดี๋ยวลุงชัยไปต่อครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลุงชัยลงเนินเขาครับ อ่ะ ลุงชัยครับ พาไปดูด้านบนกันหน่อยครับข้างบนครับลุงชัยพาไปดูข้างบนหน่อยครับ อ่ะ นี่ก็จะมี กองไฟ ไว้ให้สุมไฟ นะครับ เผื่อ ให้คลายหนาวครับ เดี๋ยวเราไปดู อีกจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดที่ ถ่ายรูปสวยเลยแหละนะครับของ อ่าบ้านม่อนเมี่ยง นะครับ นี่มุมนี้เลยครับ มุมนี้จะเห็นสามร้อยหกสิบองศา นะครับไม่มีอะไรบัง
บรรยากาศดีอย่างไรคุณจ๊ะ
ทำไมเดทมันยินนี่
ตัวตีเดียวอยู่เลยคุ้มค่าเลย
เพื่อนๆครับผมให้ดูครับ ยิ่งสาย หมอกก็จะลงเยอะนะครับ หนาอย่างนี้เลย นะครับ เป็นเมืองในหมอกเลย อ่าตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเช้า นะครับ อ่า นี่คือบรรยากาศที่ม่อนเมี่ยง นะครับอำเภอแม่แตง สวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวรายละเอียดการติดต่ออะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจ อยากจะมานอนแคมป์นอนเต็นท์ อ่าโดยที่ เจ้าของน่ารักน่ารักไม่ฟิกอะไรเราเยอะนะครับ อ่าอ่าเต็นท์กระโจมที่อยู่ด้านหลัง อ่าด้านล่างนะครับขอโทษอ่า อันนั้นอ่าจะคิด หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคืน อ่าคุณจะมากี่คนก็ได้ถ้าคุณนอนได้นะครับ อันนี้ มื้อเช้าของพวกเราครับ วันนี้กับ บรรยากาศหมอกสาย กี่โมงแล้วตอนนี้แปดโมง หมอกก็ยังเยอะอยู่ครับ
สุดยอดสุดยอดเลยวันนี้แม่มาลีตามหาเนี่ยการข้าวไปกินสุดยอดเลย
นะฮะ ฝีมือแม่มาลีครับ
เออฝีมือแม่มาลีสุดยอดเลยวันนี้ น่าจะสองถ้วย
อย่างนี้ทำตั้งตายแล้วนี่ตายตายก็ไม่คิดเลยนี่
เห็นแม่มาลีบอกว่าสู้จนตัวตายเลยวันนี้
ลุ ลุงคิด เวลาเขามาพักกันครับลุงคิด พันสองนี่รวมอาหารเช้ากันไหมครับอ๋อรวมอาหารเช้าด้วย
โอ้
นะครับอ่า
รวมอาหารเช้าด้วยเหรอคุ้มครับคุ้มมากๆเลยนี่
อาหารเช้าหรือกาแฟ
อาหารเช้าเป็นอะไรครับ
มันหมกต้มเลย
อ๋อเป็นข้าวต้มเลย
ต้มแล้วก็กาแฟ
อ่าอยากได้ อยากได้อะไรพิเศษก็บอก
อยากได้อะไรพิเศษสั่ง
อ่าคุณไปที่อื่นเนี่ยสมมุติอ่าไปพักเนี่ยจองมาพันสองเขาบอกสองคน ก็นอนสองคนแล้วครับอ่าหัวที่เหลือเขาจะคิด นะครับแต่ลุงคิดบอก ให้มาคุยกันครับให้มาบอกว่าจะนอนกี่คน ราคาตกลงกันได้ นะ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ